สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ทิมพิธาสะดุ้งแรงหลุดชื่อแอป เจอพิรุธเต็มๆ ก่อนประกาศลั่นสถานะกลางเวที ทำเอาโดนแซวเพียบหลังทิมพิธาเลิกลากกลางเวที หลุดชื่อแอป งานนี้ชาวเน็ตเจอพิรุธเต็มๆ เอ๊ะ ไหนใครร้อนตัวนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้กำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวย แอปทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ แม้จะออกมาบอกว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ก็ไม่พ้นกระแสจับจิ้น อยากให้เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง ล่าสุดทางด้านทิมพิธาได้รับแอปเปิลเป็นของฝากที่มีประชาชนนำมาให้ ก่อนที่เจ้าตัวจะชูขึ้น พร้อมกับกล่าวว่า แอปเปิลครับผม แอป เอ้ย อะไรเนี่ย แอปเปิลเฉยๆนะครับ ไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะครับ นี่พรรคส้มใส่เสื้อส้มมา ให้แอปเปิลมา หมายความว่ายังไง ก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ปัดโธพร้อมกับยิ้มกลุ่มกลิ่ม ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ เห็นแอปเปิลแล้วสะดุ้ง ปกติไม่เคยกลัวใครพร้อมบวกหมด พอพูดว่าแอปสะดุ้งสุดตัวเลย สงสัยจะเผลอตัว นึกว่าคุยกับแอปอยู่ เล่นตัวเองตลอด ยังไม่มีใครแซวอะไรเลย คลิคลิปิรุธค่ะ มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าพิรุธ พ่อใจเย็นๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่มีใครสงสัยอะไรเลยพ่อ พ่อเนี่ยพิรุธ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ กบสุวนันท์อวยพรวันเกิดสามี รู้อายุจริงถึงกับอึ้ง นางเอกตลอดกาลกบสุวนันท์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวหลังจากที่พากันไปดินเนอร์มื้อค่ำฉลองวันเกิดให้กับบรูค ดนุพลปุณกัน โดยโพสต์นี้กบได้ออกมาเขียนข้อความอวยพรวันเกิด คุณสามีว่า Happy Birthday to Daddy บรูคนะคะ มีความสุขมากมาย แข็งแรงปลอดภัย อยู่กับเราไปนานๆนะคะ รักพ่อที่สุดค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาอวยพรวันเกิดบรูค และในปีนี้มีอายุครบ ห้าสิบสอง ปีแล้วค่ะ บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อ เพราะดูทั้งหนุ่มและยังหล่อสุดๆ เต๋อว่าไงใหม่ดาวิกาคิดอยากมีลูกแล้ว กลายเป็นโดนเด็กๆตกเข้าด้อมคุณแม่ไปแบบเต็มตัวสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ตอนนี้กลับมาทำน้ำหนักกลายเป็นสาวสวยสุขภาพดี ดูแลผิวมีน้ำมีนวลขึ้นเป็นกอง ล่าสุดไปเจอกับน้องพีเจ ลูกชายของจุ๋ยวรัทยาและดีเจพุทธ พุทธิชัยเกษตรศิลป์ที่ถึงกับคลั่งรักหลาน เปลี่ยนใจอยากจะเปิดอู่ปั๊มลูกขึ้นมาในทันที จากที่เคยลังเลไม่คิดอยากจะมีลูก คนนี้หล่อที่สุดแล้วครับ ดีใจมากใส่เสื้อของน้าใหม่ได้แล้วด้วย ตอนแรก ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะมีลูกดีไหม แต่เจอลูกพี่สาวลูกเพื่อนแต่ละคนน่ารักขนาดนี้ หรือว่ายังไงดีเรา เรียกได้ว่างานนี้ ต้องไปถามเต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี ว่าพร้อมจะไปสู่ขอและพร้อมจะเป็นคุณพ่อกับเขาบ้างหรือยัง Blackpink ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง หก หมวดหมู่สำหรับ K-pop ในงาน ทเวนตี้ ทเวนตี้ทรี เอ็ม ที วี Video Music Award วงการ K-pop ปังต่อเนื่อง หลังมีศิลปิน K-pop หลากหลายวง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ทเวนตี้ ทเวนตี้ทรี เอ็ม ที วี Video Music Award วี เอ็ม เอ ตามรายชื่อผู้ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงที่เผยแพร่เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา บนเว็บไซต์ วี เอ็ม เอ สี่สาว Blackpink ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงใน หก หมวดหมู่ได้แก่ Best Editing Best Art Direction Best Choreography Best K-pop Group of the Year และ Show of the Summer เมื่อปีที่แล้ว Blackpink สร้างประวัติศาสตร์การแสดงในรายการประกาศรางวัลนี้ ด้วยเพลงฮิตของพวกเขา Pink Venom ซึ่งกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop กลุ่มแรกที่สร้างความสง่างามบนเวที วี เอ็ม เอ การเสนอชื่อเข้าชิง วี เอ็ม เอ ในปีนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมทั่วโลกของ K-pop โดยแสดงให้เห็นการปรากฏตัวอย่างแข็งแกร่งของศิลปินเกาหลีบนเวทีโลก ไม่เพียงเท่านั้นหนุ่มๆ Tomorrow X Together เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ จากค่าย Big Hit Entertainment ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงใน สี่ หมวดหมู่ด้วยเพลงฮิตของพวกเขาได้แก่ Sugar Rush Ride Group of the Year Song of Summer Push Performance of the Year และ Best K-pop แม้จะมีข้อพิพาทด้านสัญญาอย่างต่อเนื่อง แต่ Girl Group ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงใน สาม ประเภทด้วยเพลงฮิตระดับโลกของพวกเขาอย่าง Cupid ในหมวด Group of the Year Song of Summer และ Best K-pop จองกุ๊ก สมาชิกวง บี ที เอส ถึงก่อนหน้านี้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ด้วยเพลงเดบิวต์เดี่ยวของเขา Seven ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในหมวด Song of Summer นี่เป็นปีที่สองติดต่อกันที่จองกุ๊กได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในหมวดหมู่นี้ หลังจากที่เขาได้รับการเสนอชื่อเมื่อปีที่แล้ว จากการร่วมงานกับชาลีพุสในเพลง Left and Right ทำให้เขาเป็นศิลปินเดี่ยวชาวเกาหลีคนแรกที่ประสบความสำเร็จนี้ นอกจากนี้วงอย่าง เซเว่นทีน และ นิวจีน ยังได้เข้าชิงรายชื่อผู้เข้าชิง Group of the Year ในขณะที่ เซเว่นทีน และ Stray Kids มีชื่อเข้าชิงในหมวด Best K-pop นอกจากนี้ Stray Kids และ Tomorrow X Together ยังรวมอยู่ในรายชื่อนักแสดง ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะแสดงสดในพิธีมอบรางวัล สามแซบขนหัวลุก ผีโผล่ เซฮายทักทาย พี่เบิร์ดฉี่แตก งานไม่ใหญ่แน่นะพี่เบิร์ด อาชาย ไม่ใหญ่ธรรมดา แต่ใหญ่ระดับจักรวาลเลยงานนี้ คอนเสิร์ตมัลติเบิร์ด จักรวาลธงชัย แม่ชมแม่แอป พ่อหนุ่ม จะเบาได้ไงใส่ชุดธีมอวกาศมารอ ที่เวทีสามแซบ มันจึ้งใจ พี่สายฟ้ามากถึงต้องทัก ทำไมแม่ต้องใส่แว่นตาอันนั้นด้วย แม่ต้องเป็นอาวองกาศวันเนี้ย งงไปเลยสิลูก แต่พี่เบิร์ดไม่งง จัดเต็มเปิดเวทีด้วยเพลง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ก่อนเริ่มเกมโชว์ที่ทุกคนรอคอย รู้เสียงไม่รู้ชื่อ ถูกใจตัวตึงที่ชอบเล่นเกมอย่างแม่ชมเขาละ ดุเดือดเหลือเกิน จริงจังหมด ไม่สนเพื่อน กว่าคะแนนเรียบอยู่คนเดียว พ่อหนุ่มแม่แอป จะตีตื้นไหวไหมนะ ความเก่าเกมของแม่ชมก็ท้าพี่เบิร์ดไปเลยสิคะ พี่เบิร์ดเรามาแข่งขันกัน เอาสิ เดี๋ยวก็รู้เจ้าของบทเพลงกว่า สองพัน เพลง กับ เอฟ ซี Number One ใครจะชนะ ขอแอบใบว่า ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมีคนสุด พี่เบิร์ดมาครั้งนี้สนุก แซบแล้วยังได้ขนหัวลุกกันไปอีก เจ้าตัวสั่งเองหรี่ไฟเล่าเรื่องผี พี่เบิร์ดเคยไปเล่นคอนเสิร์ต เสียงกระซิบลงเบาเรื่อยๆ พี่เบิร์ดไม่กลับบ้าน นอนโรงแรม พี่เบิร์ดขึ้นเตียง ได้ยินเสียงจุจุจุชมพู่ครับ พี่เบิร์ดหันไป เขานั่งท่านี้ครับ ทำท่าให้ดู เขาพูดด้วยว่า เต้นสวยจัง พี่หันไปแล้วบอก กูไม่กลัวมึงนะ หันไปเขาไม่มีตาครับ เท่านั้นแหละพี่เบิร์ดฟิว พ่อหนุ่มถามพี่บอกไม่กลัวไง พี่เบิร์ดตอบ พี่กลัว พี่น้อยเข้ามาพอดี พี่กระโดดขี่เลย ฉี่ราดเลยครับ โอ้ยจะหาก่อนหรือเอามือขยี้หูดี เป็นบุญหูเหลือเกินที่ได้ยินเรื่องซุปตาระดับประเทศกลัวผีจนฉี่แตก แล้วยังเล่าวิธีไล่ผีมาอีกหามาก ติดตามเรื่องราวกันต่อในสามแซบวันอาทิตย์นี้ บ่ายโมงสิบห้าช่อง สาม เอช ดี และชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Poly Plus Entertainment ชัดเจนทิมพิธาตอบแล้วปมหลุดชื่อแอปกลางเวทีปราศัย งานนี้หนุ่มทิมพิธาพร้อมตอบทุกข้อสงสัยหลังถูกแซวมีพิรุธหลุดพูดชื่อแอปทักษอรกลางวงปราศัยที่จังหวัดระยอง เรียกได้ว่ามีเรื่องให้แฟนคลับได้ฮือฮากันอีกครั้ง เมื่อทิมพิธาได้เดินทางพบปะกับประชาชนที่จังหวัดระยอง และได้รับของฝากเป็นลูกแอปเปิลที่มีคนนำมาให้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชูขึ้นแล้วพูดว่า Apple ครับผมแอปเอ้ยอะไรเนี่ย Apple เฉยๆนะครับไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะครับนี่พรรคส้มใส่เสื้อส้มมาให้ Apple หมายความว่ายังไงก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าปัดโทพร้อมกับยิ้มกรุ่มกริ่มหลังจากมีการแชร์คลิปดังกล่าวในโซเชียลก็ทำเอาแฟนๆแห่แซวกันยกใหญ่ว่าพ่อมีพิรุธหนักมาก ล่าสุดทิมพิธามาออกรายการแฉเทปวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงานนี้ถูกแซวจากเหล่าพิธีกรรายการถึงเรื่องความรักทำเอาเจ้าตัวรีบประกาศว่าไม่มีเลยผมโสดสนิทดักคอไว้ก่อน ขณะที่มดดำและดีเจดาดาต่างถามว่าคนฝากถามถึงทิมพิธาไม่คิดจะมีแฟนแล้วหรอน่าจะมีคนรุมจีบมีคนเข้ามาคุยบ้างไหม ด้านทิมพิธาก็ตอบว่าก็มีติดต่อมาบ้างแต่ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องงานและลูกสาวเพื่อใครทักมาจะได้รู้ว่าไม่ได้ทักกลับเพราะโฟกัสงานและพักก็พยายามเข้มงวดเรื่องนี้ บางทีแชทกลับไปมันดูไม่ดีผมต้องระวังและเป็นตัวอย่างให้กับลูกพรรคมากหน่อยตอนนี้อยู่คนเดียวก็มีความสุขดี เมื่อถามว่ากับแอปทักษอรเป็นอะไรกันด้านพิธาย้ำชัดเจนว่าก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันส่วนประเด็นข่าวฮอตก่อนหน้านี้ที่มีการหลุดพูดชื่อแอปออกไปขณะที่ปราศรัยก็ได้ถือแอปเปิลไว้ด้วยนั้นทิมพิธาหัวเราะก่อนตอบว่าเขาก็อยากจะแกล้งแล้วตลกตรงที่พรรคคู่แข่งเป็นพรรคสีฟ้าลงพื้นที่ก็มีคนเอาส้มไปใส่มือให้คนระยองความคิดสร้างสรรค์ดีของผมปกติคนให้ส้มไประยองเขตสามเลือกตั้งซ่อมก็มีหลายอย่างมาให้อย่างที่เห็นในโซเชียล ตอนนั้นปราศัยอยู่ว่าคนระยองจะได้อะไรถ้าเลือกพรรคก้าวไกลเรื่องสวัสดิการสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขและความคิดสร้างสรรค์คนที่นี่ถ้าบริหารดีๆความคิดสร้างสรรค์จะทำให้เศรษฐกิจดีการท่องเที่ยวดีขึ้นแน่นอนเขาก็ยื่นผลไม้มาให้ผมพร้อมหัวเราะ แน็กชาลีว้าวุ่นเก๋ไก่ไม่ตอบแชท เอฟ ซี บอกอย่ายอมแพ้แฟนเป็นนางเอกคนจีบเยอะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวคบแล้วมีแฟนคลับเชียร์มากที่สุดอีกคู่ก็ว่าได้สำหรับแน็กชาลีกับดาราหน้าใหม่เก๋ไก่สไลเดอร์ซึ่งทั้งคู่มักจะออกมาอวดโชว์โมเมนต์หวานกันอยู่บ่อยๆซึ่งล่าสุดก็ได้มี TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปย้อนหลังของแน็กชาลีที่ได้ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับโดยมีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวได้พูดถึงเรื่องราวความรักกับเก๋ไก่ว่าถ้าน้องเป็นนางเอกคงมีคนตามจีบเยอะแล้ว เอฟ ซี ก็บอกแน็กชาลีว่าอย่ายอมแพ้ซึ่งแน็กก็ตอบว่าผมจะทำความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุดมันจะดีนานแค่ไหนและไม่นานแค่ไหนก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลา วันที่เราสองคนแยกจากกันก็ไม่ต้องมาด่าเราทั้งคู่นะครับเพราะความรักมันสวยงามเสมอ นอกจากนี้ยังมีคลิปขณะที่แน็กชาลีกำลังไลฟ์อยู่แล้วเก๋ไก่เข้ามาดูไลฟ์ด้วยจนแน็กต้องพูดว่าไหนไหนแฟนผมออกไปหรือยังครับเนี่ยแฟนมาตามไปนอนออกไปยังครับเนี่ยแฟนอยู่ที่ไหนผมอยากรู้ไปเที่ยวไหนมาผมอยากรู้วันนี้เราไม่ได้คุยกันเลยนะครับผมแปลว่าเขาน่าจะปัดปัดส่องหนุ่มๆใน ติ๊กต็อก นะครับแล้วปัดมาเจอหน้าผมเลยแกล้งเข้ามาทักทายคุณเก๋ไก่ครับว่างๆเวลาไปนู่นไปนี่ตอบผมบ้างนะครับผมทักไปในไลน์คุณคุณช่วยพิมพ์ตอบผมด้วยนะครับผมฟ้องทุกคนเลยนะเวลาผมทักคุณไปคุณตอบตอบผมบ้างนะอย่าให้ผมต้องไปคอมเมนต์ตามตัวนะพรุ่งนี้เจอกันง่วงแล้วก่อนจะเปลี่ยนอารมณ์ทิ้งท้ายไลฟ์ว่าเก๋บอกให้โทรหาหรอว้ายโทรไปหาสาวก่อนดีกว่าบายบายทุกคน ตะลึงบี้สุกฤษฎิ์โพสต์ไอจีในรอบหลายเดือนอวดหน้าตัวเองในวัยสามสิบแปด หายหน้าหายตาออกไปใช้ชีวิตสงบเงียบๆเป็นลูกศิษย์วัดดังสำหรับนักร้องหนุ่มซุปตาร์บี้สุกฤษฎิ์ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ กันยายนบี้ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองในรอบหลายเดือนฉลองวันเกิดเรียบง่ายพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าวันนี้ สามสิบแปด แล้วครับโฮงโฮง Happy Birthday to me ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมายที่เข้ามาอวยพรวันเกิดขอให้หนุ่มบี้มีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ